ถ้าหายากขนาดนั้น งั้น ฉันขอแล้วกันนะ
คิดจะเอาบัตรคอนเสิร์ตของฉันไปให้แฟนท่านประธานอย่างนั้นเหรอ ฉันคงให้ไม่ได้หรอกค่ะ
ลายนะคะแม่คนนี้
ฉันเห็นเธอยากจน ฉันเลยให้ไปของขวัญรับน้องพนักงานใหม่
ท่านประธานย้ำว่าชุดนี้ห้ามให้ใครใส่นอกจากแฟนของท่านงานนี้เรามีโอกาสกำจัดเยบีมให้พ้นจากบริษัทแล้วค่ะ
น้องดาววีคิดสมาย
จริงๆ
บีมไม่เชื่อ
จริงๆที่รัก
ไม่เชื่อ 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 ไม่เชื่อ
โถบีม ถ้าบริษัทผมไม่ขาดทุน ผมก็ซื้อรถหรูที่คุณอยากได้ให้คุณไปแล้ว
ไม่เป็นไร ถ้างั้นบีมจะเข้ามาช่วยคุณดูเอง จะได้รู้กันไปเลยว่าที่คุณบอกว่าบริษัทขาดสภาพคล่องทางการเงินมันจริงไหม
ปิดจ็อบก็ไม่ได้ ผลงานอะไรก็ไม่มี แบบนี้ สิ้นปีไม่ได้ขึ้นเงินเดือนแน่ๆ
นั่นสิคะ ดูทรงแล้วฝนต้องประหยัดกินประหยัดใช้ยันปีหน้าแน่ๆเลยค่ะ
ฉันว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ
ฝนคิดออกแล้วค่ะ เราก็แค่หาของขวัญเพื่อเอาใจแฟนท่านประธานยังไงล่ะคะ
เออ ความคิดดีมาก ถ้าฉันคอยเอาใจ เอาของขวัญไปให้ รับรองท่านต้องพูดกับท่านประธานว่าให้ขึ้นเงินเดือนให้พวกเราแน่ๆ
เราไปหาของขวัญกันดีกว่าค่ะ
ไป โอ๊ย โอ๊ย
ผู้จัดการ เป็นยังไงบ้างคะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เจ็บสิ ถามได้ เธอลองเอาหน้าผากไปโบกประตูแบบฉันดูบ้างไหมล่ะ
ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่เห็นว่าพวกคุณกำลังจะเดินออกมา
แล้วนี่เธอเป็นใคร
ฉันเป็นเด็กใหม่ค่ะ เพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่วันแรก
ซุ่มซ่าม ไม่รู้จักระวัง เดี๋ยวก็ไล่ออกซะหรอก
สุดยอดไปเลย บัตรคอนเสิร์ตที่จองยากที่สุด แต่ฉันก็ได้มันมาแล้ว
งั้นเหรอ ถ้าหายากขนาดนั้น งั้น ฉันขอแล้วกันนะ <laughs>
เฮ้ย แต่บัตรนี้แฟนฉันเป็นคนจองมาให้นะคะ ฉันคงให้ไม่ได้หรอกค่ะ
ผู้จัดการคะ บัตรใบนี้ แฟนท่านประธานต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ
ฮะ อะไรนะ คิดจะเอาบัตรคอนเสิร์ตของฉันไปให้แฟนท่านประธานอย่างนั้นเหรอ นี่ หลักฐานการจองก็ไม่มี หลักฐานการโอนจ่ายก็ไม่มีอีก ระวังนะ ไปถึงงานกาดเขาจะไล่แต่เพิดเอา เอ้าขอทางหน่อยจ้า
ไลน์นะคะ แม่คนนี้
ฉันรู้แหละ ที่ฉันเรียกทุกคนมาวันนี้ เพราะฉันจะสร้างกลุ่ม เพื่อหารค่าของขวัญให้กับแฟนท่านประธาน มีใครไม่เห็นด้วยไหม ถ้าไม่มี งั้นก็เชิญเข้ากลุ่มกันด้วย
นี่รีบเข้ากลุ่มเร็วๆสิ อย่าให้ผู้จัดการต้องโมโห
เรียบร้อยค่ะ
ครับท่านประธาน อะไรนะครับ ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมจะรีบยกเลิกกลุ่มเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ใครดึงท่านประธานเข้ากลุ่ม
ฉันเองค่ะ ก็ฉันเห็นผู้จัดการบอกว่า ทุกคนต้องหารกันเพื่อซื้อของขวัญให้แฟนท่านประธาน ฉันก็เลยคิดว่า ท่านประธานเองก็ต้องหารด้วยนะคะ
มันจะรู้มากเกินไปแล้วนะยายเด็กใหม่ ถ้าอะไรที่ผู้จัดการไม่ได้สั่ง ก็อย่าลีอาจทำ
ผมขอโทษจริงๆครับคุณหยก เดี๋ยวผมจะรีบตรวจสอบให้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ใครปล่อยสินค้าให้ดร.ลาฟัต
ฉันเองค่ะ
เธอ ออเดอร์ล็อตนั้นฉันจะขายให้บริษัท CVM เธอเอาไปปล่อยให้คนอื่นได้ยังไง
แต่ ฉันเห็นว่าการที่เราขายให้บริษัท CVM ทำให้เราเสียโอกาสในการได้กำไรจากบริษัทอื่น เพราะบริษัท CVM ซื้อสินค้าเราในราคาต้นทุนนะคะ
แล้วใครเป็นคนอนุมัติ
ฉันเอง คุณขัดข้องตรงไหนเหรอ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
คุณบีมเขาทำให้บริษัทมีกำไร คุณยังจะไปว่าเขาอีก ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ครับ ขอโทษครับ
ทำงานมาตั้งนาน แค่นี้ก็คิดไม่ได้ แบบนี้ คุณก็ไม่ต้องมาเป็นผู้จัดการหรอก
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะผู้จัดการ นี่เป็นชุดของแฟนท่านประธานค่ะ ท่านประธานย้ำว่าชุดนี้ห้ามให้ใครใส่นอกจากแฟนของท่าน งานนี้เรามีโอกาสกำจัดเยบีมให้พ้นจากบริษัทแล้วค่ะ
อ่ะ ฉันเห็นเธอยากจน คงไม่มีปัญญาหาชุดสวยๆใส่ ในวันเปิดตัวแฟนท่านประธาน ฉันเลยให้ไปของขวัญรับน้องพนักงานใหม่ เอาไปสิ เอา
ค่ะค่ะค่ะ หูยสวยจังเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ถ้าไม่ได้ผู้จัดการให้ ฉันคงไม่มีวาสนา ได้ใส่ชุดสวยๆ หรูๆ แบบนี้แน่ๆเลยค่ะ
จ้า ขอให้เธอใส่แล้วก็สวยสุดๆไปเลยนะบีม
นี่คุณ สวยมาก คุณสวยที่สุดเลยนะครับบีม
หืมจริงหรือเปล่าคะ
จริงสิ แฟนผมสวยที่สุดในโลกอยู่แล้ว
แฟน
ใช่ คุณบีมเขาเป็นแฟนของผม ทำไมล่ะครับ
เปล่าครับ
ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
แฟนผมเขามาช่วยดู ว่าทำไมบริษัทถึงไม่ค่อยมีกำไร ทั้งๆที่ขายสินค้าได้อย่างต่อเนื่อง ที่แท้ก็เป็นเพราะพวกคุณสองคน ที่แอบรับเงินและขายสินค้าในราคาต้นทุนนี่เอง
ท่านประธาน ผมขอโทษนะผมผิดไปแล้วครับ
ใช่ค่ะ ฝนก็ขอโทษค่ะฝนแค่ทำตามที่ผู้จัดการสั่งก็เท่านั้นเองค่ะ
นี่เธอ
จะจัดการสองคนนี้ยังไงดีคะที่รัก
ผมจะไล่พวกเขาออก
ไล่ออก โอ้ โห หมดกันหน้าที่การงานของฉัน
แล้วฉันจะไปทำงานที่ไหนล่ะเนี่ยประวัติเสียแบบนี้ใครมันจะไปรับ
โอ้ย
แบตก็หมด น้ำมันก็หมด ทำไมไม่รู้จักดูก่อนที่ผมจะขับ ถ้าผมกลับไป คุณโดนแน่
จอดได้ค่ะ จอดได้ค่ะ
จอดด้วยครับ
จอดได้ค่ะ
ผมขอไปก่อนนะคุณ
เป็นผู้ชายก็วิ่งไปก่อนสิ ฉันรีบนะ
ผมก็รีบเหมือนกัน ผมมีธุระสำคัญนะคุณ
อุ้ย ฉันให้คุณไปก็ได้
จริงเหรอ ขอบคุณนะครับ
อุ้ยคุณ กระเป๋าคุณตกอ่ะ ไปเลยจ้ะป้า ไปเลย
เฮ้ย
บ๊ายบายนะจ๊ะพ่อรูปหล่อ
แสบจริงๆเลยนะ
พี่ปีเตอร์ค่ะ
ครับน้องฟ้า
ถ้าเสนองานให้ลูกค้าเสร็จแล้ว ซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้ฟ้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ ไม่ว่าน้องฟ้าอยากจะได้อะไร พี่จะซื้อให้หมดเลย
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ เพราะว่า ถ้าพี่ได้งานนี้เมื่อไหร่ พี่ก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐี <laughs>
ขอบคุณนะคะพี่ปีเตอร์ ฟ้ารักพี่ปีเตอร์ที่สุดเลยค่ะ
โหยนึกว่าใครตกใจหมดเลย
ไม่ต้องเลย เรื่องเมื่อกี้ยังไม่เคลียร์เลยนะ คุณได้ยินผมไหมเนี่ย
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนได้ไหม ฉันยังไม่สะดวก
นี่คุณทำอะไรอยู่เนี่ย
ผู้ชายคนนั้นชื่อปีเตอร์ เป็นพนักงานของบริษัทคู่แข่งฉัน
คู่แข่ง มันก็ปกติหรือเปล่าที่จะต้องมีการแข่งขัน
แต่เขา เป็นแฟนเก่าฉัน
แฟนเก่า
ใช่
ไม่ต้องไปสนใจหรอกคุณ มานี่
เฮ้ยคุณทำอะไรอะ
ใครเหรอคะพี่ปีเตอร์
แฟนเก่าพี่เอง ที่อยู่บริษัทตรงข้ามกับเรา
คุณ เรื่องเมื่อเช้าฉันขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันรีบ แล้วก็ขอบคุณนะ ที่คุณพาฉันออกมาจาก safe zone ตรงนั้น
ไม่เป็นไรครับ
เออ แล้วคุณมาทำอะไรแถวนี้เหรอ
อ๋อ ผมก็มาทำธุระของผมตามภาษาชายโสดนะครับ
ฮะ โตจนป่านนี้แล้วยังโสดอยู่อีกเหรอเนี่ย เออ <laughs> ขอโทษ ความจริงฉันก็เข้าใจคุณนะ เพราะว่าฉันก็โสดเหมือนกัน เออ นาย ไปทำธุระของนายเถอะ เดี๋ยวลูกค้าฉันก็มาแล้ว
นี่ ถ้าคุณ present งานเสร็จ เราไปดูหนังด้วยกันสักเรื่องไหม
นั่นแน่ นายจะจีบฉันเหรอ
เออ แล้วคุณจะไปไหมล่ะ
ก็ได้ก็ได้ งั้นนายเอาไลน์นายมา เดี๋ยวฉันเสร็จงานแล้วฉันไลน์บอก
ได้ครับ
โถโถโถ ฉันก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็คุณวาริน แห่งบริษัท LKT บริษัทที่มีหนี้สินกว่า 50 ล้าน ปลดพนักงานทุกปีเพื่อพยุงบริษัท และที่สำคัญ แถมแถมแถม
อะไรเหรอคะพี่ปีเตอร์ขา
เขาเป็นแฟนเก่า ขยะเน่าๆของพี่เอง
แต่ก็แปลกนะคะพี่ปีเตอร์ขา
อะไรเหรอน้องฟ้าขา
บริษัท LKT ก็ยังกล้าส่งพนักงานมา present งานลูกค้า แข่งกับบริษัท CVM ไม่รู้เหรอว่าบริษัท CVM มีมูลค่าในตลาดหุ้น เกือบพันล้าน <laughs> งานนี้เธอเตรียมตัวจอดตั้งแต่ยังไม่แจวได้เลย
ผมเชื่อว่า ความจริงใจของคุณจะชนะใจลูกค้าได้แน่นอน
ขอบคุณนะ
แหม มีกำลังใจดีจังเลยนะ
ถ้าพวกเธอพลาดงานนี้ก็ไม่ต้องเสียใจ มันก็สมควรอยู่แล้ว เพราะพวกเธอสองคนช่างเหมาะสมกัน อย่างกับอึ่งไข่กับใบมะขาม <laughs> คุณวัน สวัสดีครับ คุณวัน
วันนี้วันไม่ได้เข้าไปต้อนรับนะคะ เพราะคุณจิรายุท่านเจ้าของโครงการจะเข้ามาต้อนรับด้วยตัวท่านเอง
ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมไม่เคยเห็นหน้าคุณจิรายุ เกรงว่าถ้าท่านมาถึงจะไม่ได้เจอกันนะสิครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยววันส่งรูปท่านไปให้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณวัน ครับ สวัสดีครับ คุณวันส่งรูปมาแล้ว
พี่ปีเตอร์เป็นอะไรคะ
คุณคือ
คืออะไรเหรอคะพี่ปีเตอร์
ใช่ครับ ผมนี่แหละ คือเจ้าของโครงการ
ผมขอโทษครับคุณจิรายุ ผมขอโทษคือผมไม่รู้จริงๆ
ใช่ค่ะอย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ เชิญพวกคุณออกไปได้แล้วครับ ผมไม่ให้งานกับบริษัทของพวกคุณ
ทำไมล่ะครับคุณจิรายุ
เพราะผม จะให้งานกับบริษัท ของคุณวา
ไม่ได้นะครับ ถ้าผมพลาดงานนี้ผมโดนไล่ออกแน่
ไปสิครับ
เอายังไงดีพี่ปีเตอร์คะ
เฮ้ยเขาไล่แล้วก็รีบไปสิ
พี่ปีเตอร์รอด้วย
โอ้ย
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่งานของคุณก็เสร็จแล้ว พร้อมจะไปดูหนังกับผมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
งั้น ไปกันครับ
ค่ะ